เนี่ยดูค่ะทุกคนความซนความดื้ออ้าวจัดการมันลูกอ้าวสู้ไปไอ้ส้มนะคะสู้กับปลาเน่าปลาเน่าของเขา
ไม่มีใครเล่นกับหนูเลยลูกเล่นคนเดียวไง ฮะ เธอเล่นคนเดียวโอ้โหโอ้โห ปลามันตายแล้วน่ะกัดมันน่ะ
อ้าวกัดอ้าวสู้กับเขาเข้าไปอ้าวอ้าวกัดมันเข้าไปลูก ดูนะทุกคนโอ้ความซนของเขาดูดูดูแต่เขาไม่มีคนเล่นกับเขาอ่ะเขาก็เล่นคนเดียวสนุกของเขาคนเดียวค่ะทุกคนค่ะ ดู อ้าว โอ้ไอ้เน่านั่นน่ะพอแล้วลูก
ปลาเน่า
มันตายหมดแล้วนั่นน่ะปลาน่ะ
เอ้า
อ้าวสู้กับมันไปอ้าวสู้สู้ลูกอ้าวดู ไม่มีใครเล่นกับเขาเขาก็เล่นของเขาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเวลาคนอื่นมาเล่นด้วยเขาก็ชอบแกล้งคนอื่นไง น่ะอ้าวอ้าวสู้มันไปลูก
เอ้าเอ้าเอ้า ไม่มีคนเล่นด้วยอ้าวโอ้พี่มาแล้วเอาพี่มาแล้วเอ้าพี่มาแล้ว อ้าวอ้าวพี่มาแล้ว แกล้งพี่อีกแล้ว
เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยจะอยากใครมีจะมีใครอยากเล่นด้วยกระดิกหางชิวเลยจ้ะ